สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถ ฉัตรวิไลค่ะ
ผมอาทิตย์กลิ่นวิชิตครับ
คุณผู้ชมคะกรุงเทพมหานครของเราในช่วงนี้นะคะก็กำลังคึกคักกับบรรยากาศของผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งแน่นอนค่ะแต่ละคนก็งัดไม้เด็ดมาแสดงกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของนโยบายที่ของใครจะถูกใจใครนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของนโยบายหนึ่งที่ยังไม่เห็นใครหยิบยกมาพูดถึงนั่นก็คือเรื่องราวของกรุงเทพเมืองหนังสือโลกเรายังไม่เห็นใช่ไหมคุณอาทิตย์ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เนาะ
ก็ ฮะหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้เป็นวาระเร่งด่วนอะไรนะครับแม้ว่าเราจะถูกเลือกเป็นหนังสือเมืองหนังสือโลกในปีนี้นะฮะชนะประเทศมาอีก
ค่ะ
สิบเจ็ด ประเทศ สิบเจ็ด เมืองทั่วโลกนะครับโดยองค์กรอย่างยูเนสโกแล้วก็เป็นปีนี้และเป็นปีที่เราจะต้องแสดงบทบาทว่าเราเหมาะสมกับเมืองหนังสือโลกยังไงก็ตามแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่รอได้
อืม ค่ะ เราได้นี่นี่กำลังจะผ่านเดือนมกรานะเดือนแรกของปีนี้ไปแล้วนะคะ
รอได้ หรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะเราเราควรจะรอไหมหรือว่าเอ๊ะเป็นสิ่งที่จะต้องทำแน่ๆเลยไม่มีนโยบาย
นะฮะ แต่ แต่โอเคโอเคเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของนโยบายผูกพันอยู่แล้วคุณพนิษฐ์นาถเพราะว่าไม่ว่าใครเข้ามาเนี่ยก็คงจะต้องทำนโยบายนี้
ค่ะ
ตามตามที่มีได้มีการตกลงกันไว้นะฮะครับผม
คือเป็นไฟบังคับยังไงก็ต้องทำแน่นอนแต่แต่พอต้องทำแน่นอนก็เลยไม่จำเป็นต้องมีนโยบายอย่างนั้นหรอ
ใช่ฮะ แน่ยังไงก็คงต้องทำ หรือเปล่า
เราก็ไม่แน่ใจ
ควรไหม
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้เรื่องของงบประมาณนี่ตกลงเรามีแน่ๆใช่ไหมคุณ
งบประมาณเนี่ยก็มีแต่ว่าคุณพนิษฐ์นาถก็ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้ก็จะเห็นว่ากิจกรรมก็จะเบรกๆนะเพราะว่า
ค่ะ
โดยมารยาททางการเมืองแล้วก็โดย เรียกว่าทางที่ปลอดภัยเนี่ย
อ่า
ตอนก่อนจะเลือกมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีการเซ็นสัญญาเรื่องของงบประมาณของการลงทุนอะไรอะไรไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยมารยาทด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อกันข้อครหาด้วยตอนนี้ก็จะอย่างที่เห็นได้ว่ามันก็จะเงียบๆ
เรียกว่าภาวะสูญญากาศ
<laughs> อ่าเกียร์ว่าง
เราก็กำลังรอคอยกันอยู่นะคะซึ่งที่ผ่านมาแน่นอนคุณผู้ชมได้ยินกันแล้วนะคะเรื่องของเมืองหนังสือโลกซึ่งหลายๆคนเนี่ยออกมาเป็นห่วงว่าเราไม่มีสถิติแน่นอนเรื่องของการอ่านบางคนก็บอกว่าเราอ่านน้อยแต่มีสถิติที่ออกมาเอ๊ะเราอ่านเราอ่านอะไรใช่ไหมคะแล้วก็บรรยากาศของกรุงเทพจะสร้างเป็นเมืองหนังสือโลกอย่างไรนี่คือสิ่งที่คนห่วงใย
ครับผม อืม อ่าครับ ใช่
ห่วงเรื่องการอ่านเรื่องวัฒนธรรมการอ่านแต่เราลืมไปหนึ่งเรื่องคุณอาทิตย์
อ๋อ
สิ่งที่คู่กับการอ่านก็คือการเขียน
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่แทบจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องการเขียนเลยอ่ะถ้าดิฉันถามคุณผู้ชมถามคุณอาทิตย์นะ
ครับ อืม ครับ
ว่าจำได้หรือไม่ว่าครั้งสุดท้ายคุณ จดปากกาลงไปกระดาษหรือจดดินสอลงไปบนกระดาษเนี่ยแล้วเขียนเนี่ยเมื่อไหร่
โอ้โห อืมถามผมอะครับ
ใช่ถามคุณถามคุณคุณคุณเป็นคุณคุณเป็นคนเดียวที่อยู่กับดิฉันตอนนี้ต้องถามคุณ
ครับผมคือคืออย่างนี้ฮะก็โดยอาชีพผมเนี่ยบังเอิญมันก็ต้องทำทำเกี่ยวกับเรื่องแบบหนังสือหนังหาเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านการเขียนมันก็จะต้องใช้อยู่ตลอดเหมือนกันฮะก็ผมก็ยังใช้อยู่ตลอดแต่ว่าไม่ได้ตั้งไม่ได้แบบว่าใช้ปากกาในการเขียนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็ผมว่าก็ก็นานนะอาจจะแบบ
ค่ะ
ห้าหกปีได้อะไรอย่างนี้ได้เลยนะฮะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ฮะที่แบบว่าแบบตั้งใจใช้ปากกาเขียนเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเขียนจดหมายเขียนบันทึกอะไรที่แบบว่าจะต้องแบบมีการกลั่นกรองเนี่ยก็ก็นานมากแล้วฮะไม่ได้ใช้เหมือนกัน
คือตั้งใจเขียนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ คือคุณอาทิตย์เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีค่ะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเขาจดใส่กระดงกระดาษเนี่ยมันจะแบบว่ากระจัดกระจายหายไปหมดก็เลยจดใส่เทคโนโลยีคือโทรศัพท์มือถือแต่ว่าถ้าเกิดโทรศัพท์มือถือหายทุกอย่างก็หายไปหมดเหมือนกันนะคะทีนี้มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะคะคุณอาทิตย์เขามีการไปสำรวจที่อังกฤษเมื่อปีที่แล้วก็ไปถามว่าเอ๊ะจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่เขียนเนี่ยเขียนเมื่อไหร่คุณเชื่อไหมว่าระยะเวลาเฉลี่ยที่คนเขียนเนี่ยนะ
ตึง ฮะ อ่า ก็ก็หายเหมือนเหมือนกันหมดอยู่ดีฮะ ฮะ ครับ อืม ครับ
สี่สิบเอ็ดวันเลยนะที่ไม่ได้เขียนด้วยมือมานาน
อ
นานขนาดนั้นเลยืนะคะแล้วก็เขาบอกว่าหนึ่งในสามเนี่ยไม่ได้เขียนมาเกินครึ่งปีแล้วสองในสามบอกสิ่งสุดท้ายที่เขียนก็คือแค่จดโน้ตสั้นๆหรือว่ารายการสิ่งของที่จะไว้ช้อปปิ้ง
ม อืม อ่า ใช่
ก็คล้ายๆเราอย่างเราตอนนี้เราก็แค่จดโน้ตสั้นๆนะคะมันเป็นเพราะว่า
ครับ ครับ อืม
เทคโนโลยีใช่ไหมคุณ
โอ้โหก็แน่นอนนะฮะเพราะว่าคนปัจจุบันเนี่ยนะเขาก็ต้อง เอ่อพอมีคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับก็ทำให้การเขียนเนี่ยง่ายขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ติดเดี๋ยวนี้เราก็ติดต่อสื่อสารกันผ่านการ message ผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือพิมพ์ข้อความกันทางผ่านทาง
ใช่
Facebook Twitter อะไรแบบนี้นะฮะโอกาสที่เราจะแบบว่ามานั่งเขียนโน้ตถึงกันเนี่ยอันนี้ยังยากเลยนะคุณมณิษฐ์นาถหรือแค่ไอ้เรื่องของการแค่ว่าจะส่งสคสนี่ผมว่าก็น้อยนะไม่ค่อยมีละ
ค่ะ ได้น้อยมาก อ่าใช่เดี๋ยวนี้ก็เป็นอีการ์ดไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ก็ผ่านหน้า Facebook แชร์กันไป
ถ้าจำกันได้ตอนเด็กๆต้องย้อนเวลากลับไปนานไม่เท่าไหร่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 สำหรับเรานะคะถามคุณอาทิตย์ว่า
ครับ สำหรับคุณพนิษฐ์นาถหรือเปล่า ฮะ ครับผม
สมัยเด็กๆต้องเคยฝึกคัดลายมือแน่นอนเป็นยังไงว่าคะแนนการคัดลายมือ
โอ้โห อ่าจริงๆตอนตอนผมฝึกแรกๆนะฮะผมก็เป็นคนที่แบบคัดลายมือโอเคเหมือนกันเพราะอาจารย์ก็ชมแต่ว่าด้วยเหมือนว่าปีกกล้าขาแข็งครับคุณมณิษฐ์นาถ
ค่ะ อ่าพอโตขึ้นมา
ก็จะค่อยๆแบบว่าอาจารย์เขียนให้แบบให้คัดสวยๆแล้วก็จะแบบไม่ค่อยสวยละแล้วก็แบบไม่สนใจละมันเริ่มพอพอแก่ตัวลงก็ลายมือก็
ค่ะ อย่ามาแก่สิเรียกว่าโต
ยิ่ง อาโตขึ้นเราก็จะเขียนอะไรที่แบบว่าอ่านลำบากนิดนึงหรือจะอ่านรู้เรื่องอยู่คนเดียวนะ
จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายเขียนสวยเมื่อไหร่ อย่างดิฉันเนี่ยตอนเด็กๆคือนานมากแล้วขออวดนิดนึงตอนเด็กๆเขียนสวยมากคัดลายมือเนี่ยเรียกได้ว่าได้เต็มตลอดแต่คุณผู้ชมคะขออวดเหมือนกันพอโตขึ้นมานะคะไก่ยังเขี่ยสวยกว่า
<laughs> โอ้โห อื้อหือ อ่าครับ
อันนี้คือความเป็นจริงเลยนะคะทีนี้ความสำคัญของการฝึกคัดลายมือเนี่ยสำคัญอย่างไรนอกเหนือจากว่าฝึกคัดเพื่อให้เขียนสวยอย่างเราเห็นเด็กๆฝึกคัดสมัยก่อนใช่ไหมคะตอนนี้ก็ยังมีบางโรงเรียนให้ฝึกคัดลายมืออยู่
ครับ อืม
การฝึกคัดลายมือนะคุณอาทิตย์ยังทำให้เด็กๆเนี่ยนะคะแล้วคนที่เขียนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจดจำเรื่องที่เขียนได้ด้วยฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะคุณแล้วก็เป็นการพัฒนาไอเดียด้วยนะในการแสดงออกความคิดทางการเขียนนะคุณอาทิตย์มีผลวิจัยด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อ่า ผลวิจัยเนี่ยก็เอ่อของมหาลัยอินเดียนานะฮะก็แสดงให้เห็นว่าการมือการใช้มือเขียนเนี่ยแหละช่วยให้แบบว่าจดจำสิ่งที่เอ่อสิ่งที่เรียนรู้ไปได้มากกว่านะครับแล้วก็เอ่อมีการเข้าเอาสมองของเอาเด็กเนี่ยแหละเข้าเครื่อง
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ นะสแกนสมองว่าเอ่อเด็กๆที่ฝึกเขียนเนี่ยก็จะมีความจดจำในเรื่องของแบบตัวอักษรที่ต่างออกไปได้ดีกว่าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าจะมีระบบของการพัฒนาของสมองเนี่ยมากขึ้นด้วยนะฮะ
คือเขาบอกว่าผลของการสแกนสมองเนี่ยออกมาเลยนะสำหรับเด็กสองกลุ่มที่ก่อนที่จะเข้าเครื่องสแกนสมองคือหมายถึงว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยได้เห็นตัวอักษรแล้วลองฝึกเขียนด้วยอีกกลุ่มหนึ่งเห็นเฉยๆพอเข้าไปเครื่องสแกนสมองนะเขาบอกว่าสมองเนี่ยเหมือนจะคล้ายๆสมองผู้ใหญ่เลยแล้วก็มีระบบการทำงานที่มากกว่าไม่ใช่แค่เด็กนะคะคุณผู้ชมคะแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราๆถ้าเกิดว่าฝึกภาษาภาษาที่เป็นภาษารูปภาพอย่างภาษาจีนนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฝึกเขียนด้วยมือนะคุณ
ครับ อ่า อืม ครับ ฮะ โอ้โห ครับ
จับปากกาแล้วเขียนหรือจับดินสอแล้วเขียนเนี่ยจะทำให้เราจำได้ได้มากและดีกว่าและจำได้ยาวกว่าที่เราพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์นะคะนอกจากนี้การเขียนคุณอาทิตย์นานแค่ไหนแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าที่เราจะเขียนสคสหรือว่าโปสการ์ดนะคะอย่างโปสการ์ดเนี่ยเนื้อที่จำกัด
อืม ครับ ใช่ ครับ
พอเนื้อที่จำกัดเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องสรุปประเด็นหรือสรุปใจความใช่ไหมคุณเวลาจะเขียนอะไรใช่ไหมคะก็ก็จะไม่เยินเยอะเว่นเวอร์
อืม ฮะ ครับ